สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FPO KM รอบรู้สู่คนคลัง กับผม ภาสุ ท้วมเสม เศรษฐกรชำนาญการกองนโยบายระบบการคุ้มครองผลประโยชน์ทางการเงิน วันนี้จะขอเสนอสาระสำคัญที่น่าสนใจจากรายงาน สองพันยี่สิบสี่ Climate and Catastrophe Insight จัดทำโดยบริษัท เอออน โดยรายงานดังกล่าวได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม และมีข้อมูลที่น่าสนใจและอยากมาแบ่งปันกันดังนี้ครับ ความสูญเสียทางเศรษฐกิจจากภัยพิบัติทางธรรมชาติทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม คิดเป็นมูลค่ากว่า สามร้อยแปดสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าค่าเฉลี่ยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กว่าร้อยละ ยี่สิบสอง อีกทั้งยังเป็นปีที่มีความสูญเสียทางเศรษฐกิจมากกว่า สามร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นปีที่ แปด ติดต่อกัน โดยภัยพิบัติที่ก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจสูงที่สุด คือเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศตุรกีและประเทศซีเรียในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม และความสูญเสียทางเศรษฐกิจส่วนใหญ่ยังเกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและพายุที่รุนแรงและต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกาและภูมิภาคยุโรปอีกด้วย นอกจากนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม ยังเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเท่าที่เคยมีการบันทึกมา โดยอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในปี สองพันยี่สิบสาม สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ และมีหลายประเทศที่มีรายงานว่าอุณหภูมิในปี สองพันยี่สิบสาม สูงเกินกว่าทุกปีที่เคยได้มีการบันทึกมา รวมทั้งประเทศไทยของเราด้วย ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่มีแนวโน้มจะทวีความรุนแรงและเกิดถี่มากยิ่งขึ้น แสดงให้เห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาการเตรียมการรับมือภัยพิบัติ และการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ เพื่อปกป้องชีวิต และสร้างความทนทานต่อภัยพิบัติให้กับเศรษฐกิจและสังคม และทั้งหมดนี้ก็เป็นสาระสำคัญของรายงาน สองพันยี่สิบสี่ Climate and Catastrophe Insight ที่น่าสนใจและนำมาฝากกันในวันนี้ครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ